เราได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ แถลงข่าวตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน นะครับว่าจะเปิดประเทศไทยนั้น ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นะครับทางเราก็ได้มีการประสานงานกันนะครับ กับภาค เอกชน ซึ่งตอนนั้นต้องกราบเรียนว่าผมเองก็ยังอยู่ในระหว่างการเลือกตั้งอยู่ นะครับก็ได้ติดตาม เรื่องของโครงการหัวหินรีชาร์จ ต้องขอบคุณคุณกฎนะครับโรจนเสถียรซึ่งเป็น ภาคเอกชนที่ ได้รวบรวมภาคเอกชนของหัวหิน ต้องถือว่าเป็น ภาคเอกชนที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นลำดับที่เก้านะครับของประเทศก็ถือว่าเป็น ภาคเอกชนที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ ในประเทศไทยส่วนหนึ่งนะครับลำดับต้นๆก็ได้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ทราบว่าการที่เราจะเปิดเมืองได้นั้นหนึ่งใน ข้อ ข้อแม้นะครับก็คือจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในพื้นที่ นะครับแล้วก็ ต้องให้สถานประกอบการซึ่งต้องบอกว่ารวมทั้งโรงแรม ร้านอาหารนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าสถานประกอบการต่างๆนั้นจะต้องผ่านมาตรฐานชาชาพัฒนะครับ ต้องบอกว่าบลูพอร์ตนั้นน่าจะเป็นชาพัดพัดไปแล้วนะครับ ส่วน หัวหินนั้นค่อนข้างจะโชคดี นะครับที่ สองเรื่องนั้น เราได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ เทศบาลนั้นก็ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญกับมาตรการการที่จะเปิดเมือง เพราะว่าหัวหินนั้นนะครับไม่เหมือนในอดีตที่เป็นเมืองตากอากาศเล็กๆนะครับเมืองหนึ่ง แต่ปัจจุบันนั้นนะครับต้องบอกว่าเรา เป็นเมืองแห่งการศึกษาด้วย ก็จะสังเกตได้ว่ามีทั้ง มหาลัยในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มหาลัยที่อยู่ข้างเคียงเพิ่มมากขึ้นด้วย เมื่อเมืองตากอากาศนะครับที่มีชื่อเสียงในอดีตเนี่ยบวกกับเมืองแห่งการศึกษาแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นเมืองแห่งการลงทุน ซึ่งสังเกตได้ว่า นัก ลงทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับในอดีตนั้นอาจจะมาสร้างเป็น อพาร์ตเมนต์เป็นเป็นคอนโดมิเนียมนะครับเป็นบ้านจัดสรร แล้วก็ขาย ขายเสร็จก็ทำกำไรเสร็จก็กลับบ้าน นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนั้นเนี่ย นะครับนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยเริ่มมองเห็น ถึงความยั่งยืนของหัวหินตั้งแต่เกิดสึนามิมานะครับในอดีตนั้นนักลงทุนก็หันมามองหินมากขึ้น จะสังเกตได้ว่า จากสถานที่นะครับที่เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ท่านสุวัฒน์เนี่ยนะครับก็ดูแล้วต้องมาลงทุนเรื่องของโรงแรมนะมีทั้งสองโรงแรมมีสามโรงแรม นะครับแล้วก็มีสวนน้ำนะครับมีบลูพอร์ตด้วยห้างสรรพสินค้าเนี่ยเฉพาะท่านอย่างเดียวเนี่ยก็ลงทุนไปผมว่าหลายพันล้านบาทนะครับยังไม่รวมไปถึง อาคารชุดด้วยนะครับที่ท่านกำลังจะสร้างต่อนี่ขนาดรายเดียวนะครับกลุ่มรายเดียว ก็จะมีนักลงทุนอีกเยอะแยะค่อนข้างมากมายเนี่ยมองหัวหินเนี่ยว่าเป็นเมืองที่ที่นับวันจะน้อยลง คนก็มีแต่จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นการหวงแหนที่เนี่ยนะครับก็ทำให้นักลงทุนนั้นมีส่วนร่วม ในการที่จะพัฒนาพื้นที่หัวหินของเรา และผมเองก็ได้เล็งเห็นว่าการฉีดวัคซีนนั้นสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะตอบโจทย์เพราะเป็นหลักสากลของคนทั่วโลกได้ใช้ เพราะฉะนั้นในวันแรกที่ผมมาทำงานนะครับในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวาระที่สองนั้น ผมได้สั่งการตั้งแต่วันแรกนะครับซึ่งทำงานตั้งแต่วันศุกร์นะครับที่สี่มิถุนายนผมยังจำได้แม่น นะครับสั่งการให้เจ้าที่เตรียมเรื่องการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน ห้าหมื่น ห้าพัน โดสซึ่งเป็นเงินละประมาณห้าสิบล้านบาท วันจันทร์ผมลงนามเลยนะครับทำหนังสือถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วก็ ต้องเป็นความภาคภูมิใจลึกๆนะครับว่าเราเป็นส่วนที่เติมเต็มของรัฐบาล ในการที่จะทำให้ยอดการฉีดวัคซีนนั้นเนี่ย ได้ขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเข็มแรกเนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วณวันที่สามตุลาคม นะครับแล้วเข็มที่สองนั้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่ากับว่ากว่าจะถึง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั้นเนี่ยตัวเลขการฉีดวัคซีนก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับเนื่องจากรัฐบาลตอนนี้ก็อย่างที่ท่าน รองอดีตรองนายกท่าน ได้บอกไว้ว่ารัฐบาลนั้นเริ่มต้นช้าแต่ตอนนี้ค่อนข้างจะไวแล้วก็สำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางก็จะดีขึ้น ในส่วนของที่สองครับที่ผมได้ดำเนินการก็คือการนำชุดตรวจ เอ ที เค นะครับเข้ามา ตรวจ เชิงรุกนะครับในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดนะครับอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็ไปตรวจที่โรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เขาได้ขอชุดตรวจประมาณ หนึ่งพัน ชุดแล้วก็ไปตรวจให้กับเขา นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตลาดสดฉัตรชัย ก็ได้มีผู้ติดเชื้อนะครับตอนนี้ก็ตรวจจากสองคนนั้นตอนนี้ก็เพิ่มเป็นเก้าคนแล้ว ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าเมื่อเราเข้าไปรู้นะครับถึงปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆสังเกตนะครับว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับ บางครั้งคนใกล้ชิดไม่ได้ติด ผมก็ยกตัวอย่าง ไปหลายๆเคสนะครับยกตัวอย่างเคสที่รู้จักกันทั่วประเทศคือท่านผู้ว่าสมุทรสาครนะครับซึ่งนอกจากภรรยาท่านเนี่ย ก็ไม่มีใครติดเลยคนรอบข้างเป็นสาธารณสุขจังหวัดนะครับรองผู้ว่าทีมงานที่ก็ไปตรวจอะไรต่ออะไรไม่มีใครติดเพราะฉะนั้นโควิดก็ไม่ใช่ว่าจะติดง่ายนะครับถ้าเรารู้จักที่จะเดินควบคู่ไปกับเขาผมพูดเสมอว่าโควิดนั้นก็เปรียบเหมือนกับฝน นะครับเราจะเดินท่ามกลางสายฝนได้โดยที่เราไม่เปียกเราก็ต้องกางร่ม เพราะฉะนั้น เรื่องที่สามก็คือนวัตกรรม เอช ดี ซี ซึ่งเป็นนวัตกรรมของเมืองหัวหินนะครับที่เราใช้กันมาตั้งแต่โควิดครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนมกราคมปี หกสาม จนถึงเดือนปัจจุบันเนี่ยนะครับโควิดระบาดระบาดมาสามรอบแล้ว นะครับก็ถือว่า เราได้สร้างนวัตกรรมเมืองให้กับชาวหัวหินโดยการจัดอบรม นะครับผู้ประกอบการภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจำนวน สี่ร้อย คนที่โรงพยาบาลหัวหินให้ทุกคนรู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร ให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็โควิดไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับจนทำให้เรานั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้ วันนี้เนี่ยได้ฟังท่านสุวัฒน์แล้วเนี่ยท่านได้พูดถึง การให้กำลังใจซึ่งถือว่า ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนั้นพอฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกถึงว่าเรา นับจะดีขึ้น นะครับเราออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาแล้ว เรามาอยู่ห้องธรรมดาแล้ว แล้วเราก็จะเดินจากนี้ไปเนี่ยจะไม่มีจุดไหนที่ตกต่ำไปมากกว่านี้ละผมก็ขอเติมเต็มว่าจากการที่เรา ไม่รู้จักโควิดเลย นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเรารู้จักโควิดเป็นอย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวหัวหินนั้นเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ที่แรกของประเทศไทยนะครับเดือนมกราคมจากชาวอู่ฮั่น นะครับก็ถือว่าเรามีความคุ้นเคยกันละเพราะเราพร้อมนะครับพร้อมที่จะเดินตามมาตรการหลักการสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นหลักการมาตรฐานในการที่จะ ใช้ในการดำเนินชีวิตควบคู่กับโควิด นะครับ สิบเก้า หรือโรคอุบัติใหม่ที่มาจากทางเดินหายใจทุกโรคนะครับโดยการที่เราจะการ์ดไม่ตก สวมแมส ออกกำลังกายกินอาหารที่ดีพักผ่อนให้เพียงพอ นั่นคือ สุขลักษณะที่ดีนะครับ hygiene distancing เรารู้แล้วเราต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ clean ทำความสะอาดร่างกายทำความสะอาดสถานที่นะครับซึ่งเราก็จะช่วยกันดำเนินการอย่างเงี้ยนะครับเราพร้อมนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งพฤศจิกายนนั้นไม่ใช่ปัญหาเราพร้อมนะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับกับ
ครับผม
บลูพอร์ตรีชาร์จนะครับซึ่งครบรอบห้าปี แล้วก็ต้องบอกว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนชาวหัวหินทุกๆคนที่กลุ่มของท่านสุวัฒน์นั้นได้มองหัวหินแล้วก็มาลงทุนที่หัวหินทำให้หัวหินนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่ดีนะครับมีชื่อเสียงอยู่ในใจของชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยทำให้เมืองของเรานั้นเป็นเมืองที่ดียิ่งขึ้น ก็คือ
ดิฉันย้ายมาที่เนี่ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าโอ๊ยหัวหินเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็แบบ เป็นอะไรที่ที่เราต้องต้องการมาเป็นเมืองไฮโซค่ะสำหรับดิฉันแต่พอวันหนึ่งเรามามาเจอโควิดเลยยังไม่เคยเห็นความคึกคักของเมืองเลย
ครับ ครับ
ยังไงก็อยากให้โควิดหายไปซะก่อนก่อนที่ดิฉันจะย้ายไปที่อื่นนะคะ สำหรับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะค่ะเราก็ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะคะซึ่งในแผนการเปิดเมืองเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณห้าแผนและมีหกคณะทำงานซึ่งเราก็เป็นคณะทำงานในเรื่องของแผนการตลาดและการสื่อสารนะคะ ซึ่งคณะคณะของเราเนี่ยเราก็ได้เริ่มดำเนินการ ประชุมกับ คณะทำงานเนี่ยมาประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วนะคะในเรื่องของการหารือร่วมกันเรื่องของทำแผน เอส โอ พี นู่นนี่นั่นก็หลายอย่างแล้วนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงในส่วนของแผนตลาดเนี่ยทางททท.ที่อยู่สำนักงานต่างประเทศ ยี่สิบเก้า สำนักงานเนี่ย เขาก็พยายามจะทำแผนเรื่องของหัวหินอยู่แล้วนะคะเขาก็พร้อมที่จะเดินทางมาทันทีนะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นตลาดระยะไกลหรือที่เขาเรียกว่าตลาดลองฮอล
ครับ
เขายินดีที่จะเดินทางมาทันทีที่หัวหินประกาศอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ซึ่งซึ่งทางตอนนี้อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะทางท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะ เดินทางมาประชุมร่วมกับผู้ประกอบการแล้วก็หน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของแผนการเปิดเมืองที่ จังจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็เราก็ดำเนินงานกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ตาสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะที่เป็นของททท.ที่เป็นสีฟ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ทางสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ทำมาตรฐานชาขึ้นมาอีกอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเขียวแต่ถามว่า
ครับ
ใช้ร่วมกันได้ไหมณตอนนี้ได้ได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปิดเมืองแล้วผู้ประกอบการ สถานที่นั้นๆต้องการที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ผู้ประกอบการจะต้องสมัครมาตรฐานชาพลัสของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันมันจะไปลิงก์กับระบบชาบา
ครับผม อือฮึครับ
ชาบาก็คือระบบการจองห้องพัก ที่เป็นมาตรฐานนะคะที่ทางรัฐบาลท่านกำหนดมาค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นมาตร
การท่องเที่ยวเนี่ย ก็ต้องยอมรับค่ะว่าจังหวัดประจวบแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นอันดับต้นๆที่ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินิยมมาพักผ่อนนะคะเป็นกลุ่มของ Family ซะเยอะเลยนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวของเมืองเรานะคะโดยกรอบของหัวหินกับชะอำจะเป็นกรอบแรกนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ย ให้ความสำคัญในการที่จะเปิดเมืองให้ได้ครั้งแรกเราก็ทราบกันนะคะว่าเราจะต้องเปิดเมืองประมาณวันที่หนึ่งตุลาแต่เนื่องจากความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนนะคะอย่างที่ทราบกันก็เลยต้องขยับเขยื้อนเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะแล้วก็มีความหวังว่าวันที่หนึ่งเราก็คงจะมีความพร้อมเรื่องของ เอส โอ พี นะคะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวของเมืองเรานะคะก็ต้องขอบคุณทางกลุ่มหัวหินรีชาร์จนะคะที่ทางคุณกรดโรจนเสถียรค่ะได้รวมตัวนักธุรกิจแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนในท้องที่นะคะได้มีการประชุมหารือกันหลายครั้งเราก็ได้มีการไปประชุมร่วมกับท่านรัฐมนตรีที่กรุงเทพด้วยและยังได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขที่สนามบินหัวหิน เพื่อได้เรียนแจ้งถึงความต้องการนะคะ แล้วณวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณทางเทศบาลเมือง ทางอบจ.ประจวบ ตลอดจนโรงพยาบาลหัวหิน แล้วก็สาธารณสุขค่ะ แล้วก็ชีวาสมนะคะ ที่เป็นกลุ่มของการนำวัคซีน แล้วก็ประสานเรื่องจนเราได้ครบวัคซีนตอนนี้เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเนี่ยร่วม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ถือว่าความพร้อมนะคะ ในด้านของการเปิดเมือง ถ้าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของวัคซีนเนี่ยเรามีความพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความพร้อมนะคะ เราก็จะต้องดูเรื่องของเอ่อ สามสี่ ข้อนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวบ้านเรานะคะ อันดับแรกนี่คือเรื่องของความสะดวก ความสะอาด ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใส่ใจคนรอบข้าง ตลอดจนเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ เรามีการคมนาคมที่ทางบกทางเรือทางน้ำทางอากาศ รถไฟรางคู่ที่เรียกได้ว่าในอนาคตเรามีความพร้อมแน่นอนนะคะ หัวหินก็จะเป็นอะไรที่เติบโตอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาดนะคะ ทางเทศบาลเองก็มีการจัดจุดทำความสะอาดนะคะ มีการฆ่าเชื้อต่างๆอย่างมากมาย ก็ถือว่าเป็นความพร้อมทางด้านความปลอดภัยแล้ว ทีนี้ถามว่าเอ่อการที่เราจะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ ก็คงจะต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ค่ะว่าเราจะต้องรู้เขารู้เรานะคะ มีการปลอดภัยเรื่องของการใส่แมส การล้างมือหรือการเว้นระยะห่าง อันนี้เป็นมาตรฐานของชีวิตที่พวกเราทำกันอยู่แล้ว ทีนี้เวลานักท่องเที่ยวมานะคะ เราก็จะต้องดูแลนักท่องเที่ยว เสมือนว่าหัวหินเนี่ยเป็นบ้านที่สอง เพื่อที่จะได้มาแล้วมาซ้ำมาแล้วมาอีกนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจค่ะ ก็ถือว่าการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยมีความพร้อมแน่นอนนะคะ ตลอดจนทางภาครัฐเนี่ยจัดแคมเปญไทยเที่ยวไทยเราเที่ยวด้วยกัน เพราะฉะนั้นสองแคมเปญเนี่ยค่ะเราจัดทางภาครัฐเนี่ยได้ทำมาถึง สองสาม ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่จะดึงดูดใจได้อีกหนึ่งแคมเปญนะคะ ในอัตราส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นอกจากนั้นก็ยังจะได้คูปองค่าอาหารนะคะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อย ได้คูปองอีก หกร้อย บาทนะคะ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการดึงดูดใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะนั้นก็จะต้องให้ทางสื่อมวลชนนะคะ ช่วยกันที่จะประชาสัมพันธ์ เรื่องนี้จูงใจให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาใช้สตางค์กันเยอะๆ ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางโทรคมนาคมนะคะ ตอนนี้ทางโทรคมนาคมค่ะ โดยดรเสน่ห์นะคะ ที่ประจำอยู่ที่ศูนย์หัวหินเนี่ยท่านก็ได้พยายามที่จะทำแพลตฟอร์มเป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อที่ให้นักเที่ยวเนี่ยชาวต่างชาติเมื่อลงจากสนามบินแล้วต้องเข้าแพลตฟอร์มอันนี้นะคะ แล้วก็ถือแพลตฟอร์มของไทยชนะร่วมกันเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไปเที่ยวที่ไหนหรือออกนอกพื้นที่เนี่ยจะมีการแจ้งเตือน เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยในระดับต้นเลย ส่วนของคนไทยค่ะ ก็สามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะใช้สำหรับเวลาเข้าเมืองเนี่ยจะได้รู้ว่าตรงจุดไหนมีอะไร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของเมืองเราเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมที่สุดแล้วก็โอกาสในอนาคตค่ะแน่นอนว่าหัวหินนะคะเป็นเมืองเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย ต้องกลับมาเยือนอีกแน่นอนเลยค่ะ
คุณนพพรในการประดมนะครับวัคซีนเนี่ยมาฉีดให้กับประชาชนชาวหัวหิน นะครับซึ่งวันนี้ตามสถิติเนี่ยก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับบลูพอร์ตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้โอกาสของวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการปรับปรุงพัฒนาบลูพอร์ตเพื่อรอเวลาที่ การท่องเที่ยวนะครับจะกลับมาอย่างเช่นวันนี้นะครับ ตอนนี้บลูพอร์ตนะครับถ้าทุกท่านได้เห็นนะครับเราพัฒนาทางกายภาพแล้วก็พัฒนาในมิติต่างๆไปเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยรวมทั้งเรามีเป้าหมายสำคัญครับที่ต่อไปนี้เนี่ย mission ของบลูพอร์ตเนี่ยจะไม่ใช่แค่ศูนย์การค้านะครับเราจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าศูนย์การค้าแล้วครับเราจะคือเป็น
ครับ อ่า
a must check in destination
ครับ
นะครับคือถ้าหัวหินคือจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่สำคัญบลูพอร์ตก็คือหัวหินหัวหินคือบลูพอร์ตบลูพอร์ตจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกคนต้องมาเช็คอินเมื่อมาหัวหิน
มาแล้วต้องมาให้ถึงอ่านะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นในงบประมาณที่เราทุ่มลงไปครับก็เพื่อเมืองหัวหินเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวบลูพอร์ตเองแล้วก็การท่องเที่ยวของหัวหินครับ ตอนที่เราเข้าร่วมกับหัวหินรีชาร์จนะครับ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ อันยิ่งใหญ่ดีๆที่จะพลิกฟื้นการท่องเที่ยวของเมืองหัวหินกลับมานะครับ ตัวเราเองเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับตั้งแต่ปรับปรุงโครงสร้างการบริหารทั้งหมดกำหนดกลยุทธ์ใหม่หมดเลยครับกำหนด
ครับ
direction ของการทำงานใหม่หมดนะครับแล้วก็มีการเราเรียกว่า Bluport เนี่ยเราจะเรียกกันภายในว่าเรา energize Bluport นะครับเราเติมพลังให้ Bluport เพื่อที่จะมาร่วม recharge หัวหินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือสอง strategy ก็คือ Bluport Energize ตัวเองเพื่อมาร่วม recharge กับหัวหินนะครับเริ่มตั้งแต่อย่างที่ทุกท่านอาจจะเห็นนะครับก็คือการเปิดชั้นสองในวันนี้นะครับซึ่งถามว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจาก Bluport Cineplex นะครับ Major นะครับในการกลับมาเปิดโรงภาพยนตร์ระดับ Luxury แห่งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าโรงภาพยนตร์ Bluport Cineplex เนี่ยในแฟนเพจนะครับลูกค้าแฟนเพจของ Bluport ก็จะถามถึงโรงภาพยนตร์นี้อยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นโรงภาพยนตร์ระดับ World Class แล้วก็ Luxury ของหัวหินจริงๆเขาก็อยากกลับมาดูกันประกอบกับเราเปิดชั้นสองครับ Department Store เราก็โยกกลับขึ้นมานะครับ Sport Mall Power Mall เครื่องกีฬาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเตียงนอน The Living ทั้งหมดนะครับ บี ทู เอ็น กลับขึ้นมาเปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับที่ส่วน Department Store ในส่วนของ Shopping Complex ครับถ้าเสร็จแล้วทุกท่านไปเดินเนี่ยเราก็จะทำเป็น Pop Up Outlet Store ครับในเวลานี้นะครับก็คือเราร่วมกับ lead ผู้นำในตลาด Outlet เลยก็คือ เอฟ เอ็น Outlet นะครับ ในการให้บริการที่ที่บลูพอร์ตนะครับเพื่อเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้แวะ เอฟ เอ็น ที่หัวหินอาจจะมาแวะบลูพอร์ตก็ซื้อของ เอฟ เอ็น ได้นะครับอันนี้เป็นพันธมิตรที่เรา เป็นพันธมิตรหนึ่งในพันธมิตรหลายๆพันธมิตรที่เราร่วมมือนะครับรวมทั้งเราก็ยังให้โอกาสกับสตาร์ทอัพทางด้านแฟชั่นครับอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ทั้งหลายที่มีสินค้าอยู่ในชื่อเสียงทางด้านออนไลน์เราก็เชิญมาให้โอกาสในการเปิด pop-up นำสินค้ามาให้ลูกค้าได้ชมกันรวมทั้งที่ยังปิด hoarding เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เรากำลังจะเกิดขึ้นที่เรากำลังจะร่วมกับพันธมิตรนะครับทั้งรายเล็กรายใหญ่นะครับในการที่จะเปิด ศูนย์บริการทางด้านกีฬากิจกรรมกีฬานะครับเร็วๆนี้สินค้า Luxury นะครับ auto รถยนต์นะครับ รวมไปถึง Wellness ระดับ World Class นะครับซึ่งก็จะไล่เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับนอกจากนั้นนะครับ ทางด้านโรงหนังก็ได้กลับมาเปิดแล้วอย่างที่ทุกท่านแล้วก็รัน รันระบบนะครับหลังจากนี้ก็จะมีโปรแกรมหนังใหญ่เนี่ย พาเลทกันเข้ามานะครับที่นี่รับรองรับได้แน่นอน แล้วถ้าทุกท่านนะครับอีกอันหนึ่งที่ที่สัมผัสได้ถ้าทุกท่าน ติดตามบลูพอร์ตมาตลอดข้างหน้าก็คือจะเป็นสวนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นบ่อปลาตอนนี้เราปรับข้างหน้าครับเป็น Blue Square เป็นพื้นที่กิจกรรมเมืองครับสำหรับจัดกิจกรรมของบลูพอร์ตเองหรือของเมืองหัวหินเอง นะครับมีจอ แอล อี ดี ขนาด สิบสองจุดห้าคูณเจ็ด เมตร ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับอาจจะเป็นแห่งแรกในภาคใต้นะครับแต่แห่งแรกที่หัวหินแน่นอนนะครับเอาไว้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของบลูพอร์ตเองหรือกิจกรรมของเมืองหัวหินนะครับแล้วก็มีแสงสีเสียง ที่เราเสริมเข้าไปนะครับไล่ตั้งแต่สะพานลอยอินเตอร์คอนนะครับถ้าตกเย็นมาเดินชิวๆเนี่ยก็จะเห็นแสงสีเสียงนะครับที่เราเติมเข้าไปซึ่งตรงนี้เราอยากให้เป็นจุดศูนย์กลางของกิจกรรมของเมืองครับบลูพอร์ตเนี่ยจะเป็นมากกว่าศูนย์การค้าเราจะเติมเต็มไลฟ์สไตล์ให้กับลูกค้านะครับแล้วถ้าพูดไปก็ไม่หมดนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีอีกอย่างล่าสุดเเราได้รับเกียรติร่วมมือจากจังหวัดประจวบนะครับเปิดศูนย์บริการภาครัฐนะครับให้บริการภาครัฐต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนราษฎร์ทำบัตรประชาชนตมนะครับหรือสรรพากรนะครับโดยเปิดให้บริการที่ชั้น บี เมื่อวันที่ สิบหก กันยานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนับว่าเป็นการนำบริการของภาครัฐมาสู่ประชาชนให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ร่วมกับไปรษณีย์ไทยเปิดศูนย์ไปรษณีย์ไทยย่อยที่ชั้น บี เช่นกันนั่นหมายความว่าลูกค้าครับจะเข้ามาทำธุรกรรมในบลูพอร์ตมาทำธุรกรรมการเงินก็มีธนาคารครบครัน จะเข้ามาทำธุรกรรมเกี่ยวกับภาครัฐจะถ่ายบัตรประชาชนก็มี นะครับจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการส่งเอกสารกับไปรษณีย์ไทยก็มีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ บลูพอร์ตก็พยายามเติม เต็มไลฟ์สไตล์นะครับของคนยุคใหม่หรือคนปัจจุบันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับอันนี้เป็นโปรเจกต์สำคัญที่แย้มให้ทราบนะครับว่า เร็วๆนี้จะเกิดความภาคภูมิใจในเมืองหัวหินเกิดขึ้นนะครับบลูพอร์ตนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับ เป็นการร่วมสนับสนุนการสร้างรายได้การกระจายอาชีพการกระจายรายได้นะครับเราจะนำของดีของเด่นภูมิปัญญาชาวบ้านสินค้าดีของภาคใต้ทุกจังหวัด
ครับ ครับ
รวมทั้งทั่วประเทศเอามารวมไว้หนึ่งเดียวที่บลูพอร์ตชั้น B นะครับโดยเราโปรเจกต์นี้เราให้ชื่อว่าเพลินไทย
เพลินไทยนะฮะ
นะครับเพลินไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านงานศิลปะวัฒนธรรมเรียกว่า ทั้งอุปโภคบริโภคเรียกว่าไม่ต้องเดินทางไปจังหวัดอื่นมาที่นี่ที่เดียวได้ของฝากทุกจังหวัดและของดีของเด่นที่เราคัดสรรมาแล้วด้วยนะครับจะเปิดอยู่บนพื้นที่กว่าพันตารางเมตรที่ชั้น B นะครับตอนนี้เนี่ยโครงการเนี่ยเริ่มแล้วนะครับว่าทุกท่านลงชั้น B อาจจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเรากำลังปรับพื้นที่นะครับสักพฤศจิกาเนี่ยเราก็จะเปิดพร้อมกับงานใหญ่ นะครับแล้วเราก็ตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยบลูพอร์ตจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การท่องเที่ยวเราจะมีกิจกรรมมากมายนะครับในการดึงลูกดึงกลุ่มเป้าหมายให้เข้ามาที่หัวหินนะครับแล้วก็มาเที่ยวกัน อนอกจากนี้นะครับในส่วนของโควิดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราเพิ่งได้รับการรับรองมาตรฐานชาพลัสจากจังหวัดประจวบไปนะครับซึ่งการคัดกรองดูแลของโควิดเนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆนะครับล่าสุดครับเพื่อรองรับการเปิด บลูพอร์ต Cineplex การเปิดชั้นสองเรามีการตรวจ เอ ที เค ครับกับพนักงานในบลูพอร์ตทุกภาคส่วนเจ็ดร้อยกว่าคน ผลปรากฏว่าเป็นลบเจ็ดร้อยกว่าคนคือลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าพนักงานบลูพอร์ตปลอดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็จะสุ่ม test ทุกสัปดาห์ ก่อนเปิดหัวหินหนึ่งพฤศจิกายนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับหัวหิน Recharge และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในแผนงานนะครับเรายังมีอะไรที่เป็นเตรียมสร้างเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะนะครับเพื่อเมืองหัวหินของเรานะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนที่มาเดินบลูพอร์ตมีความสุขนะครับนี่คือเป้าหมายนะครับขอบคุณ
ต้องต้อง ขอแจ้งให้ทราบก่อนเลยนะครับว่า หัวหินเนี่ยเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของ ของของเราเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนหัวหินนะครับ แล้วก็ได้ย้ายกลับมาทำงานที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนเลยก็คือเป็น ข้ามภาคของ Air Asia นะครับ
ครับ
ที่กลับมาบินก่อนภูเก็ตก่อนเชียงใหม่ก่อนอู่ตะเภาก่อนทุกที่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นข้ามภาคนะครับที่ไม่ได้ direct flight จากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มบินวันที่ สิบห้า นี้
สิบห้า นี้เลยนะฮะ
นะครับ เป็นเป็นบินทุกศุกร์และอาทิตย์นะครับสำหรับสำหรับการกลับมาครั้งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนในเดือนของ November นะครับหรือพฤศจิกายนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก flight เช้าเนี่ยมาเป็น flight ดึกเพื่อดูเพื่อดูพฤติกรรมนักท่องเที่ยวนะครับ ว่าการที่เราเปิด flight ตั้งแต่เช้าบ่ายดึกเนี่ยพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เอามาใช้อีก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการลดบัตรที่นั่งนะครับ ก็คือต่อไปเนี่ยทางเราจะใช้เป็นลักษณะการสแกนใบหน้า
ครับ ครับ
เข้าสู่ระบบเพื่อที่จะลดการสัมผัสกับลูกค้านะครับอันอันนี้เป็นแผนคร่าวๆนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีการปรับปรุงแอปพลิเคชันของเรานะครับ เป็น AirAsia Super App นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรม
ครับ
แล้วก็มี Delivery ที่เข้ามา support นะครับ แล้วก็ยังมีอีกอีกมากมายเหมือนเหมือนทางบลูพอร์ตเลยครับ ตอนนี้เราอาจจะมีการเชื่อมโยงของในพื้นที่ที่เข้ามาสู่แอปพลิเคชันของ AirAsia
ครับ
ในอนาคตก็ได้นะครับ
อ่ะทีนี้ผมขออนุญาต
ทำงานประสานกับสาธารณสุขจังหวัดนะครับสำหรับตัวพนักงานเองแล้วก็ตอนนี้พนักงานทุกท่านนะครับได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราถึงเลือกที่จะกลับมาให้บริการนะครับ รวมถึงมีการตรวจ เอ ที เค ทุกครั้งที่เข้ารับการบริการลูกค้านะครับสำหรับพนักงานทั้งภาคพื้นบนเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องบินของเราเนี่ยมีการทำความสะอาดทุกครั้งที่มีการใช้นะครับ มีการมีการหมุนเครื่องเพื่อไปทำความสะอาดเป็นอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เครื่องบินเรียกได้ว่าพอเวลาหมุนบินกลับไปเชียงใหม่เสร็จเนี่ยต้องบินกลับไปล้างเครื่องนะครับ แล้วก็มีตัวอ่าเป็นตัวกรองอากาศนะครับในในเครื่องที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับทำให้อากาศในในเครื่องเนี่ยมันโฟลว์ขึ้น
ครับ
แล้วก็บวกกับการจำกัดอของผู้โดยสารที่เมื่อก่อนเราเปิดขาย
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้เราเปิดขายแค่
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าในหนึ่งเที่ยวบินเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่านต่อไฟล์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของกรมการบินนะครับ
ครับผมก็